วันนี้ติ๊ดตี่จะมาบอกสถานที่แก้ดวงชะตา ใครที่ดวงตกทำอะไรติดขัดมีปัญหารุมเร้าด้านการงานการเงิน อยากพลิกฟื้นดวงชะตาให้ดีขึ้น มาดูคลิปนี้กันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะกับมูวิทมีพามูให้สุดปังกับติ๊ดตี่ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ กลับมาทั้งทีนะคะ ก็ต้องหาอะไรปังๆมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ไปมูตามกันนั่นก็คือ วันนี้นะคะติ๊ดตี่จะพาเพื่อนๆไปพลิกดวงชะตาที่เราไม่ต้องบินไปไกลถึงฮ่องกงจะเป็นวัดไหนนั้นเดี๋ยวตามติ๊ดตี่ไปเลยดีกว่าค่ะ let's go มาเฉลยแล้วนะคะ วันนี้นะคะติ๊ดตี่จะพาทุกคนมาวัดทิพวารีค่ะก็นี่เลยอยู่ฝั่งตรงข้ามดิโอลด์สยามพลาซ่านะคะ ใครที่ขับรถมาก็จอดรถที่ดิโอลด์สยามพลาซ่าแล้วก็ข้ามถนนไปไปเดี๋ยวเราข้ามถนนไปกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดทิพวารีแล้วค่ะ ชื่อภาษาจีนนะคะ ก็คือชื่อว่าวัดกัมโลยี่กัมโลแปลว่าน้ำทิพย์นะคะ ส่วนยี่แปลว่าวัด รวมกันก็คือวัดน้ำทิพย์แปลตรงตัวเป็นภาษาไทยแบบคำสวยๆก็คือวัดทิพวารีนั่นเอง และนี่ก็คือเป็นทางขึ้นของเขาค่ะ สาเหตุที่ชื่อนี้นะคะ ก็เพราะว่าภายในวัดนะคะ มีบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มีปู่เทพมังกรเขียว คอยดูแลปกปักรักษา ซึ่งมีอายุยาวนานมามากกว่า สองร้อย กว่าปีขึ้นไป ภายในวัดนะคะ จะมีเทพนักษัตรครบทุกปีให้ได้กราบสักการะและแก้ปีชงแถมยังมีเทพอีกหลาย ๆ องค์เลยนะคะ ให้เราได้กราบไหว้อีกด้วย เดี๋ยวติ๊ดตี่พาตามไปทีละจุดเลยค่ะ ติขึ้นมาอยู่ในวัดแล้ว สิ่งแรกที่เราจะต้องไปทำเลยนะคะ ก็คือไหว้พระประธานที่อยู่ณจุดนี้ก่อน ติ๊ดตี่จะพาไหว้นะคะ ไปตามจุดต่างๆ ตามติ๊ดตี่ไปกันเลยค่ะ เมื่อไหว้ตรงพระประธานเสร็จแล้วนะคะ ติ๊ดตี่ก็จะพาทุกคนมาไหว้พระสังกัจจาย ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความรุ่งเรือง แล้วก็มาขอเรื่องเงินเรื่องทองกันค่ะ สิ่งที่ต้องทำก็คือไม่ได้จุดธูปนะคะ แต่ว่าเป็นจุดตะเกียงถวาย เพื่อให้การเงินการงานของเราสว่างสดใสนั่นเอง ตอนนี้นะคะติ๊ดตี่ก็ได้จุดตะเกียงบูชาเทพประจำวันเทพประจำเดือน แล้วก็เทพทั้งหลายนะคะ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้รวมทั้งขอพรสมเด็จพระสังกัจจายนะคะ เพื่อขอให้การเงินการงานเจริญรุ่งเรืองเสริมดวงชะตาของเราแอบกระซิบไว้เลยว่าที่เนี่ยเขามีแบบ เออผู้บริหารหรือว่าแบบผู้นำระดับสูงหลายๆคนนะคะ ก็มาจุดตะเกียงเพื่อเสริมดวงชะตาที่นี่เช่นกันอาทิติก็จะไปเขียนดวงชะตาฝากเอาไว้นะคะ วันนี้เราไม่ได้มาแก้ปีชง เราก็จะฝากดวงชะตาให้เทพอะค่ะ คอยดูแลรักษาเราตลอดทั้งปีเลย ให้เพื่อนๆมาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดลงไปนะคะ แล้วก็นำไปตั้งจิตฝากดวงชะตาของเราเอาไว้ค่ะ เรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากมีที่ดินมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ เราก็มากราบไหว้พระแม่ธรณี แล้วก็ใครอยากให้ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูก็นี่เลยค่ะ เทพอุ้มสมปะกราบไหว้ขอพรกัน เราฝากดวงชะตาของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปเข้าไปขอพร องค์เทพเจ้าทั้งสามพระองค์ข้างใน และก็เทพเจ้าอื่นๆต่างๆ ตามจุดกันค่ะ และที่สุดท้ายนี่นะคะก็คือปู่เทพเจ้ามังกรเขียวหรือว่าแชร์เล่งเอียนั่นเองที่เรามาฝากดวงชะตาคุ้มครองดวงชะตาไว้ แล้วก็ท่านยังเป็นผู้ดูแลบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เวลามาไหว้ก็ไหว้ให้ครบทุกจุดนะคะ ก่อนออกนะคะ เราก็จะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าเทพโจบุญเกียงอ้วงที่อยู่ด้านหน้าของติตีนั่นเองก็คือขอพรเรื่องโชคลาภและก็การเงินก่อนกลับค่ะกระเป๋าตังค์เราจะได้ตุงๆเนอะใครมีเหรียญก็นำเหรียญนะคะ มาตั้งจิตขอพรแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ไว้ตรงกระถางด้านหน้า เดี๋ยวตั้งจิตขอพรก่อนค่ะ ตอนนี้เหลือเป็นเหรียญแล้ว และหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่วันนี้ติตีต้องการพาทุกคนมาเลย นั่นก็คือมาขอพรกับเทพพลิกดวงชะตา ซึ่งอยู่ณตรงนี้แล้วด้านหลังของติตีตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทำพิธีกราบไหว้ขอพรกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็นี่เลยเราจะทำบุญด้วยกันนะคะ ก็คือนำแบงค์แบงค์ใดก็ได้นะคะ จะเป็นแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบหรือแบงค์ร้อยนะคะ มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อหน้าเทพเปลี่ยนดวงชะตา หลังจากนั้นแตะที่มือท่านและนำมาใส่ที่ตรงนี้ค่ะ เพื่อเป็นการทำบุญ หลังจากนั้นนะคะ ผู้หญิงก็ใช้นิ้วซ้าย ตั้งจิตดีๆนะคะ แล้วก็หมุนวนสามรอบ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเอาน้ำมันตะเกียงที่เมื่อกี้เราไหว้พระประธานด้านนอกค่ะ ไปเติมน้ำมันให้ชีวิตสุขสว่างสดใสก่อนกลับ และจุดสำคัญนะคะ จุดไฮไลท์สุดท้ายก่อนกลับบ้านที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เลยค่ะบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี แล้วก็มีเทพปู่มังกรเขียวนะคะ คอยปกปักรักษาอยู่ก็เดี๋ยวเรามาขอพรแล้วก็พรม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 น้ำมนต์กันเพื่อรับแต่สิ่งดีๆกลับบ้านไปสิ่งใดไม่ดีก็ขอให้แบบน้ำมนต์นี้ช่วยขจัดปัดเป่าให้เราแบบ อันตรธานหายไปเนาะแล้วก็ที่สำคัญถ้าใครมีขวดน้ำก็พกขวดน้ำมา แล้วก็นำน้ำมนต์กลับไปอาบน้ำที่บ้านได้ตีก็พกมาด้วยนี่เตรียมมาอย่างดีเดี๋ยวเราจะมาขอพรแล้วก็พรมน้ำมนต์กันก่อนกลับบ้านค่ะ ได้มาแล้วกลับบ้านกันค่ะยังไงกันบ้างคะสำหรับการมาพลิกเปลี่ยนดวงชะตาที่วัดทิพวารีแห่งนี้ เราไม่ต้องบินไปไกลถึงประเทศฮ่องกงเลยมาที่นี่ที่เดียวเราก็เปลี่ยนดวงชะตาได้ ใครที่ รู้สึกทุกข์ใจอยู่หรือว่ามีความทุกข์อยากฝากดวงชะตาหรือปีรู้สึกว่าตัวเองปีนี้ปีชงหรือธุรกิจยังไม่เจริญก้าวหน้าลองมากราบไหว้ตามติ๊ดตี่ดูได้นะคะและถ้าใครดีแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้ามูวิทมีพามูให้สุดปังติ๊ดตี่จะพาไปที่ไหนก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนบ๊ายบาย